รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ดาวินชีเตรียมความสนุกและความมันของการประชันการถอดรหัสภาพเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมเพียบเลยครับเพราะว่าคุณนายและคุณรักนั้นต่างต้องการจะเข้าไปชิงแชมป์เพื่อคว้าเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทกับคุณประกิตนั่นเองครับและรหัสภาพนี้จะเป็นคุณนายที่ปิดเกมได้เลยหรือไม่นั้นไปชมกันต่อเลยครับ
สองพยางค์ครับ สองพยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา มีคนซิลนะครับตอนนี้ พี่ประกิตนะฮะ
มีประกิตอีกแล้วฮะ
อ้าวพี่ดอกรักกดแล้วนะครับและพี่ดอกรักตอบว่า
ขายปีก
ขายปลีกนะฮะ ถูกต้องครับ มาแล้วโอ้โห
ครับ
โอเคอ่ะมาดูเฉลยนะครับภาพแรกนี่ก็คือขานะฮะบวกยอยักษ์เป็นขายภาพที่สามคือหัวปลีนะครับบวกกอไก่เป็นปลีกขายปลีกนะครับพี่รักครับได้คืนกลับมา สองพัน คะแนน เอาแล้วนะฮะมาดูนะครับว่าพี่รักจะโชว์เหนียวได้กี่ข้อนะครับตอนนี้คะแนนนะฮะพี่นายนำอยู่
ครับผม
สี่พัน ต่อ สองพัน และข้อนี้พี่นายจะเป็นคนเรียก
ครับ
เรามีสี่เขามีสองครับเราเล่นเท่าไหร่ดีครับพี่นาย
สองไปเลย
สองไปเลยครับ
เอาละครับ
ปิดจ็อบเลยนะฮะ
ลองดูว่าปิดได้ไหมด้วยนะฮะ
ถ้าข้อนี้พี่นายตอบได้เข้ารอบไปเลยนะครับส่วนพี่รักต้องตอบไปถูกคนนั้นเพื่ออยู่ต่อนะครับข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ สี่พัน คะแนน กับรหัสภาพที่มีหนึ่งพยางค์ครับ หนึ่งพยางค์เท่านั้นนะครับดูให้ดีคิดให้เร็วและกดให้ไวนะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา อ้าวพี่รักกดนะครับและพี่รักตอบว่า
กะ กระสาบกระสาบ
ยังไม่ใช่นะครับ เอาแล้วนะฮะเวลาเดินต่อนะครับเวลาเดินต่อนะฮะ
ยาวเลย มีเวลานะครับมีเวลา
ค่อยๆเอื้อมมือมาแล้วนะฮะ
ตอนนี้มีคนซิลด้วยนะฮะพี่ประกิตนะครับภาพแรกครับที่คุณเห็นนะฮะมันคือลายอะไรครับ ภาพที่สองไม่เอาคำนั้นครับและภาพสุดท้าย เครื่องหมายสีแดงนี่แสดงว่าเป็นเครื่องหมายอะไรครับ เวลาเรากดเครื่องหมายนี้แปลว่าทำไมฮะโอเคพี่นายนะครับตอนนี้กดตอบแล้วนะครับและพี่นายตอบว่า
กวางครับ
กวางนะครับเป็นคำตอบที่ เข้ารอไปครับ
เย้
โอ้โห
เรารักเรารักนายเรารักนาย
มาดูเฉลยนะครับว่าทำไมเป็นกวางภาพแรกเนี่ยคือลายกระหนกนะครับแต่ไม่เอานกเหลือแค่กอไก่
ครับ ฮะ ครับ
นะครับและสุดท้ายเนี่ยเป็นเครื่องหมายที่กดเวลาเราวางโทรศัพท์ครับผม
ครับ
นะฮะก็เลยเป็นกวางนั่นเองนะครับและผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอพี่ประกิตนะครับ ขอเสียงให้พี่นาย
ครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องเสียใจนะฮะพี่รักไม่ผ่านเข้ารอบไม่เป็นไรนะฮะวันนี้ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับพี่พี่จะมีของนะฮะเอาไปให้ภรรยาของพี่น้องจีจี้นะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนไหนเอาคนไหนอะ
เฮ้ยพี่แกงเขียวนี่พี่แกงเขียวนี่เออ
อ๋อพี่คนนี้พี่คนนี้นึกว่าคนนู้นไม่ใช่
ครับผม
ครับครับครับ
นะพี่นะ นะฮะนี่ฮะเจแฮเซรั่มครับ
ครับ
โอเค
ผมว่าครับพี่เชิญนี้เลยครับ
เอาละฮะตอนนี้พี่นายก็ประจำแท่นรออยู่ข้างล่างแล้วนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ไปรอในรอบชิงชนะเลิศอยู่แล้วเชิญด้านล่างเลยครับพี่ประกิต
เอาละครับตอนนี้สองสุดยอดนักถอดรหัสได้โคจรมาเจอกันแล้วเหรอครับแต่จะมีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะคว้าแชมป์ส่วนจะเป็นใครกันนั้นวันนี้รู้กันแน่นอน
ก่อนแข่งขันนะฮะเรามาสัมภาษณ์อีกสักเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ว่าถ้าเกิดแต่ละคนชนะได้เงินรางวัล ห้าหมื่น บาทกลับบ้านไป
เออ
จะเอาไปทำอะไรนะฮะเริ่มที่พี่นายก่อนเลยครับถ้าได้ ห้าหมื่น บาทจะไปทำอะไรดีครับ
ครับเลี้ยงข้าวเพื่อนไหมเลี้ยง <laughs> อะไรของเราเนี่ยได้ได้เงินไปทำอะไรห้าหมื่นพี่แต่เราเอ้ยได้เงิน
ก็ไปต่อยอดครับผม
เอาไปต่อยอด
ต่อยอดใช้จ่าย แล้วก็แบ่งให้ครอบครัวบ้างครับ
อ๋อ
อ่ะพี่ประกิตครับถ้าได้
เฮ้ยพี่กิต
ห้าหมื่น เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปใช้ครับ
ตัวจริงของเขา
เนี่ยคนจริงคนจริง
ก็ถูกแล้ว
อย่างที่บอกเนี่ยเนี่ยแล้วก็แล้วก็เนี่ยประกิตเขาไปคบกับพี่เจ๋งเขาเนี่ยแล้วเวลามีเรื่องขึ้นมาเจ๋งเหรอเจ๋งเว้ย มีเรื่องทั้งคู่
เอาไปใช้ทำอะไรฮะคิดไว้หรือยังครับวางแผนไว้หรือยัง
เออใช้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ต่อยอดครับ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์
โอ้
แล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้แบ่งให้ทางบ้านบ้าง
ต่อยอด โอ้โห
อันนี้คุณลอกเขามาปะเนี่ยถามจริง
เอออะไรของคุณเนี่ย
คุณลอกเขามาปะเนี่ย
ก่อนที่คุณจะทำทุกอย่างคุณควรจะเอาเงินที่คุณขโมยเพื่อนไปซื้อรองเท้าผ้าใบเนี่ยคืนเขาก่อนนะ
อ่ะโอเคก็จะเอาไปแบ่งครอบครัวนะฮะแล้วก็ซื้อของใช้ส่วนตัวเหมือนกัน นะครับผมโอเคนะฮะเรามาแข่งขันในรอบชิงกันเลยนะครับ การแข่งขันในนัดนี้นะครับมีเดิมพันกันที่ ห้าหมื่น บาทนะครับใครชนะคว้าเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทกลับบ้านไปเลยนะครับ เริ่มต้นครับทั้งพี่นายและพี่ประกิตนะฮะจะมีคะแนนสะสมคนละ ห้าพัน คะแนนนะครับ รหัสภาพแรกนี้นะครับ ลงตรงกลางมานะครับคนละ หนึ่งพัน คะแนน และรหัสภาพแรกนี้ครับมูลค่า สองพัน คะแนนนะครับมี สองพยางค์ครับ สองพยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
และรหัสภาพสองพยางค์นี้จะเป็นคำว่าอะไรช่วงหน้ามาถอดรหัสพร้อมกันครับ
สองพยางค์ครับ สองพยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา มีคนซีลครับตอนนี้พี่รักนะครับ
โอ้โหมาเงียบๆเลยนะฮะ
ฟังคำใบ้ให้ดีครับ ดูให้ดีนะครับว่าภาพที่สองและภาพที่สี่ ความจริงแล้วถ้ารวมกันมันคือ เครื่องหมายอะไรครับ มันชี้ไปทางไหนครับ และ มีอะไรมาขั้นกลางไว้ครับ ลองจินตนาการดูนะฮะภาพที่สองภาพที่สี่ถ้ารวมกันมันคือ ลูกศรชี้ไปทางไหนครับ
เอา
เอากดแล้วนะพี่ประกิตนะครับสองวิเท่านั้น
เอาพี่มาแล้ว พี่ประกิตก่อนพี่ประกิต
และพี่ประกิต ตอบว่า
มือบอลครับ
มือบอลนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ไม่ยอมกดอ่ะ
ได้มานะ
เก่งอ่ะ
ถ้าถ้าผมตอบก็ตอบผิดอะครับ
ฮะ
ถ้าผมตอบผมก็ตอบผิดอีกครับ
จะตอบว่าอะไรฮะ
จะตอบว่าอะไรฮะ
พี่ตอบไปว่า
ตอบ
มือขึ้น
เห็นไหมฮะ เพราะชีวิตเขานั้นอยู่แต่ในบ่อนครับ หมายถึงว่าเล่นละครครับเขาเลยได้แต่ไอเดียแบบนี้
อ๋อ มาดูเฉลยว่าทำไมถึงมือบอนนะครับภาพแรกก็คือมือนะฮะ ภาพที่สองและภาพที่สี่ความจริงคือลูกศรที่ชี้ขึ้นไปข้างบนครับ
ครับ
นะฮะแต่มีออ่างมาขั้นตรงกลาง ก็เลยเป็นคำว่าบอนรวมกันเป็นมือบอนนะครับพี่ประกิตนะครับได้ไปก่อน สองพัน คะแนน เอาแล้วนะฮะ ตอนนี้คะแนนนะครับเป็น หกพัน ต่อ สี่พัน นะครับและข้อต่อไปนี้พี่นายจะเป็นคนเรียกนะครับพี่นายครับมี สี่พัน เรียกกี่คะแนนดีครับ สองพัน ไปเลย สองพัน นะฮะ ตรงกลางข้อนี้อยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีสองพยางค์และเป็นคำผวน สองพยางค์คำผวนนะครับรหัสภาพ มา โอ้โห กดแทบพร้อมกันเลยนะฮะแต่ว่าพี่นายได้ก่อนนะครับและพี่นายตอบว่า
ลงนามครับ
ถูกต้องนะครับ
สุดยอดครับ
โอ้ ภาพแรกไม่ใช่ม้านะฮะแต่เป็นลานะครับผมบวกมอม้ากลายเป็นลามนะครับภาพที่สามคือนอนหนูภาพที่สี่คืององูก็เลยเป็นลามนงผวนเป็นลงนานนั่นเองนะครับพี่นายได้ไป
อืม
สี่พัน คะแน
ครับ
น โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูสีเว้ย
แค่สองข้อก็ดุเดือดแล้วครับพี่นุ้ย
จริงฮะคุณ
ยอดสุดยอดสุดยอด
นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าข้อต่อไปนี้ใครได้ นะครับพี่ประกิตครับตอนนี้มี สี่พัน พี่ประกิตสู้ที่กี่คะแนนดี
สองพันครับ
สองพัน นะฮะ สองพัน คะแนนนะครับตรงกลางจะอยู่ที่ สี่พัน คะแนน กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับ สองพยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ โอ้โหพี่ประกิตนะฮะกดแล้วนะครับและพี่ประกิตตอบว่า
นาคปกครับ
ยังไม่ใช่ครับ
มีเวลานะ
พี่นายใช่นะฮะ
ใจเย็นนะพี่นาย
ตอนนี้มีคนซิลนะฮะคือพี่รักนะครับ พี่นายกดแล้วนะครับมานิ่มๆเลยนะฮะและพี่นายตอบว่า
นกต่อครับ
นกต่อนะครับคำตอบนั้น ถูกต้องนะครับ
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยสูสีเว้ยสูสีเว้ย
พี่รักได้ไหมครับข้อนี้
ไม่ได้อยู่ดีครับ
กดทำไมอ่ะ
แล้วแล้วเนี่ย เนี่ยด่ากันหมดทั้งทีมแล้วเนี่ยจะกดทำไมจะกดทำไมถ้าเราตอบเราจะตอบว่า
ตอบได้ครับตอบได้ผมเอาฮาเฉย
ตอบว่า
เพิงต่อ
เพิงต่อ เป็นละครเรื่องใหม่ของทางช่องสามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับจัดโดยพี่จอนนี่นะครับแล้วก็พี่หนุ่มจัดลูกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
นกต่อนะครับมาดูเฉลยนะครับภาพแรกคือนรก นะฮะแต่ไม่เอารอเรือเหลือแค่นกนะครับภาพที่สามคือต่อยไม่เอายอยักษ์เหลือแค่ต่อนะครับเลยกลายเป็นนกต่อนั่นเองนะครับพี่นายตอนนี้นำไปแล้วนะฮะเป็น แปดพัน ต่อ สองพัน คะแนน เอาแล้วพี่ประกิตนะฮะเป็นครั้งแรกนะครับที่พี่ประกิตนะครับต้องเผชิญและก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าบีบคั้นเลยนะฮะ
อุ้ย ฮะ
เหลือแค่ สองพัน พี่ประกิตครับตัดสินใจดี
ยังไงดีฮะ
ว่าข้อนี้จะแบ่งเล่นหรือใส่เต็มหนึ่งหรือ
ใส่ไหมหรือไง
สองพัน คะแนนครับ
ใส่ไปเลย
ยังไง กองเชียร์ดูกองเชียร์
สองพันครับ
สองพัน ครับ
เอาเว้ย
ยังมีความมั่นใจว่าตัวเองจะได้คะแนนอยู่นะครับพี่ประกิต
เฮ้ย
สู้ๆนะฮะข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับ และอาจจะเป็นข้อที่ มีมูลค่าถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ
อืม
รหัสภาพนี้ครับมูลค่า สี่พัน คะแนน มี สองพยางค์ สองพยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ
และรหัสภาพนี้คุณนายจะสามารถถอดรหัสเพื่อคว้าเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทไปได้หรือไม่ช่วงหน้าได้รู้กันแน่นอน
สองพยางค์ สองพยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ
โอ้โหกดเลยอ่ะพี่
มีคนซีลครับตอนนี้ และพี่ประกิตกดแล้วนะฮะพี่ประกิตตอบว่า
ติดตาครับ
ถูกต้องนะครับ โอ้โหยังเหนียวยังเหนียว
ถ้าไม่ตาย
นะฮะภาพแรกนะครับผมรถติดนะครับส่วนภาพที่สองเนี่ยลูกเป็ดเดินตามแม่เป็ดนะฮะโอ้โหเป็นขบวนเลยนะครับผมและสุดท้ายไม่เอามอม้าเลยเหลือแค่ติดตานะครับรวมเป็นติดตานั่นเองครับเอานะครับทำให้นะฮะข้อนี้พี่ประกิตได้คะแนนกลับไปนะครับยังเหนียวอยู่นะครับได้ไปที่ สี่พัน คะแน
โอ้โห
น
ต่อชีวิต
เอาแล้ว เรียกว่าเออต่อชีวิตจริงๆนะฮะแล้ว
เออ
โอ้สุดยอด
กล้าเล่นกล้าใส่เยอะด้วยนะครับทำให้ตอนนี้คะแนนนะฮะกลับมาคู่ขี้สูสีเหมือนเดิมนะครับพี่นายนำอยู่ หกพัน ต่อ สี่พัน คะแนนและข้อนี้พี่นาย สี่พันเลย
เฮ้ยเฮ้ย
สี่พัน เลย นะฮะ ไม่รอให้บิวไม่รอให้ถามเลย
โอ้โห
เรียกว่าของจริงนะฮะ
มันบีบหัวใจ
กล้าได้กล้าเสียข้อนี้พี่นายนะครับถ้าตอบถูกเป็นแชมป์คว้า
หัวใจ บีบหัวใจ บีบหัวใจ
ห้าหมื่น บาทแต่ถ้าพี่ประกิตได้ข้อนี้
เพื่อใจเลย
จะกลับขึ้นมานำและทิ้งห่างทันทีนะครับ กับรหัสภาพภาพนี้ครับ ที่มี สองพยางค์ สองพยางค์นะครับตั้งสติให้ดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มาครับ มีคนซีลครับ
โอ้โห เอาดิกดก่อนเลยอ่ะ แปดพันน่ะ
ฟังคำใบ้ดีครับ ภาพแรกฮะเห็นไหมฮะ เด็กคนนี้มีดอกไม้อยู่เต็มมือเลยครับเพราะว่าเขาทำไมฮะ เขาทำอะไรครับ อุ้ยอ้าวพี่ประกิตกดแล้วนะครับและพี่ประกิต
อ้าว เฮ้ย
ตอบว่า
เด็ดขาครับ
เด็ดขา
ครับ
นะครับไม่ใช่นะครับ
นี่ไงล่ะหูยตกใจทั้งสตู
นะฮะไปต่อนะครับผม
ไม่น่าเชื่อครับต่อได้ฮะ
มาถูกทางแล้วนะฮะ ภาพแรกครับเด็กคนนั้นทำอะไรกับดอกไม้อยู่ครับส่วนภาพที่สองลูกศรชี้ไปที่อะไรของใครครับ พี่นายกดแล้วนะฮะพี่นายกดแล้วนะครับ และพี่นาย ตอบว่า
เด็ดขาดครับ
คว้าแชมป์ไปครับ สุดยอดสุดยอด โอเคมาดูเฉลยนิดนึงนะครับผมภาพแรกเนี่ย
ครับผม
คือเด็กเขาเด็ดดอกไม้นะครับภาพที่สองก็คือ
ฮะ
ขาแต่เป็นขาของเด็กครับพี่ประกิต
ต้องเติมมาอีกนิดนึง
พี่ประกิตลืมขาของเด็กไป
เออขาเด็ก
นิดเดียวนะฮะก็เลยเป็นเด็ดขาดนั่นเอง
ครับ
นะครับผมและผู้ที่คว้าแชมป์ครับพี่นาย
ยินดีกับคุณนายด้วยนะครับ ทั้งไหวพริบในการถอดรหัส และความกล้าบ้าบินในการลงคะแนนปิดเกมนั้น ช่างเด็ดขาดไร้ปราณีจริงๆครับ
นิดเดียวเองนะฮะคุณประกิต
ครับ
นะฮะเมื่อกี้ผิดพลาดอะไรไปฮะ
ขาดความรอบคอบครับ
อ่าตรงนี้นะฮะโอเค
ความรอบคอบ รอบคอบ
ไม่เป็นไรฮะอ่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฮะ ก่อนจะมอบ พี่ประกิตครับวันนี้มาแข่งขันกับพวกเรา พูดอะไรสักเล็กน้อยครับความรู้สึก
เออนิดนึง
เออ
ครับผม
พูดซะหน่อย
ความรู้สึกความรู้สึกเป็นไงบอกบอกคุณผู้ชมบอกคุณผู้ชมนี่
ฮะ
ก็สนุกดีครับ
ยังไม่ได้มอบจับทำไมอ่ะจับทำไมอ่ะประกิต
รอรอเขามอบรอเขามอบก่อนความรู้สึกความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างมาใน
ยังไม่ได้ให้เลย
Davinci เกมถอดรหัส บอกเขารู้สึกไหม
ที่จริงก็แค่อยากจะมาชนะได้หนึ่งคนสองคนก็โอเคแต่มาได้ถึงอันนี้ก็ดีใจอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะเดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะคืออะไรพูดเร็วมากเลยคุณ
อ๋อ ไม่เขาบอกว่าตอนแรกเขากะว่ามาชนะคนสองคนก็ดีใจแล้วแต่ว่ามาถึงขั้นนี้ก็ดีใจมากครับผม
ครับ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ฮะ
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมเลย
นะฮะ
นะฮะ
มีเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆมอบให้ฮะเจแฮเซรั่มฮะคุณประกิต
อ่า แล้ววันนี้พี่ประกิตก็เก่งมากจริงๆนะครับผมโอ้โหโชว์ฝีมือสุดยอดเลย
โอ้โห ใช่สุดยอดสุดยอดยอดมากเยี่ยมเยี่ยม
นะครับอ่ะวันนี้นะฮะบอกเลยว่าการแข่งขันสนุกสนานมากๆเลยนะฮะแล้วก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้แข่งขันของเรานะครับที่มาสร้างสีสันให้นะครับ พี่ๆทีมสตั๊นท์แมน อีกหนึ่งท่านนะครับที่มาทีไรรายการเราก็ active คึกคักสนุกเสมอนะฮะเพราะว่าพี่คนนี้เขาพลังเหลือพลังล้นไม่เคยหมดเลยจริงๆนะครับพี่หยวนดากอนไฟ
ครับผม ขอบคุณครับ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 
นะฮะ
ครับพี่ผมมากครับ
และอีกหนึ่งท่านนะครับที่บอกเลยว่าวันนี้มาคู่ผมแล้วแบบผมรู้สึกว่าโอ้โหอุ่นใจงานดีแบบเหมือนไม่ต้องทำงานอะไรเลย
เป็นไง งานดี
ฮะ
สบายๆนะฮะดีกว่าแจ็คเยอะ
ครับผม เดี๋ยวแจ็คเยอะ
ไม่รู้แจ็คจะได้ดูอยู่หรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิฮะ
อ๋อแจ็คตอนนี้อยู่ที่เทศบาลอยู่ฮะ
อ๋อ
ตั้งแต่สัปดาห์ตั้งแต่ทั้งนู้น
เราลืมเขาไปปะเนี่ยเราลืมเลย
ฮะเขาโดนจับไปตอนนี้ฉีดยาแล้วก็ได้เสียชีวิตลงเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคอ่ะลืมเรื่องแจ็คไปก่อนนะฮะแต่วันนี้ครับขอบคุณมากๆครับพี่ดีเจนุ้
ขอบคุณครับขอบคุณฮะขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นุ้ยครับขอบคุณพี่นุ้ยครับ
เอาละครับการแข่งขันนะฮะแน่นอนย่อมมีผู้ชนะครับและวันนี้มีเพียงท่านเดียวครับที่คว้าเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทกลับบ้านไปนะฮะนอกจากเขาจะเก่งในเรื่องทักษะการบู๊การใช้ร่างกายแล้วเรื่องสติปัญญาเรื่องปฏิภาณไหวพริบเขาก็เก่งไม่แพ้กันนะครับวันนี้ครับขอเสียงปรบมือให้ผู้ชนะเลิศของเรานะครับพี่นาย ขอบคุณครับดีใจด้วยนะฮะสุดยอดเลย
ดีใจด้วยฮะ
นะครับผม โอเคนะครับและอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการของพวกเรานะฮะรายการดีๆมีสาระพร้อมความสนุกสนานแบบนี้นะครับใน Davinci เกมถอดรหัสนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาห้าโมงเย็น นะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย